สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เอลเซ่
ร้องทุกข์กับบรรจงนำเสนอเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้าน เรื่องที่ชาวบ้านไม่ได้รับความเป็นธรรม วันนี้มีชาวบ้านที่ซอยคึกฤทธิ์หมู่ที่ สิบเอ็ด อยู่ตำบลวัดแก้ว อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรี บอกว่าเดือดร้อนจากปัญหาที่ว่าเนี่ยฝนตกแล้วก็มีน้ำที่ปล่อยมาจากทางชลประทานเนี่ยทำให้น้ำท่วมขังหลายครัวเรือนนานเป็นสัปดาห์เลย แล้วก็ต้องใช้เครื่องสูบน้ำเนี่ยมาช่วยสูบน้ำออกจากบ้านนะฮะ วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยแก้ปัญหา ผู้สื่อข่าวไปที่ซอยคึกฤทธิ์นะครับ เนี่ยที่บางแพราชบุรีเนี่ยนะชาวบ้านก็ช่วยกันเนี่ยขนกระสอบทรายมาทำเป็นลักษณะคล้ายๆกับว่าเป็นเขื่อนกั้นน้ำแล้วก็เอาเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กเนี่ยมาสูบนะฮะสูบน้ำจากในบ้านเนี่ยออกหลังบ้านเนี่ยทางเจ้าของบ้านเขาก็พานักข่าวเข้าไปดูนะฮะบางหลังเนี่ยน้ำเข้าไปท่วมถึงในครัวนะครับ แล้วก็เนี่ยเข้าไปท่วมในบ้านนะครับ พื้นที่การเกษตรก็โดนน้ำท่วมฮะจากการสอบถามนางวาสนารุ่งนุชชาวบ้านที่รับผลกระทบเดือดร้อนบอกว่าเนี่ยบ้านถูกน้ำท่วมมานานเป็นสัปดาห์แล้ว สาเหตุเกิดจากคลองมันตันไม่มีการลอกคลองมานานหลายปี ก็มีการโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อบตเนี่ยนะครับให้เข้ามาช่วยดูนะแต่ก็เนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาได้เขาบอกว่าเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เคยเกิดน้ำท่วมมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วทั้งจากน้ำฝนและน้ำที่ดูดออกจากสวนอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเพราะได้รับความเดือดร้อน มีบ้านที่เดือดร้อนมากกว่าสิบหลังคาเรือนบางหลังก็มีผู้ป่วยติดเตียงนะครับนอกจากนี้ยังมีพื้นที่การเกษตรอีกประมาณห้าร้อยไร่ได้รับผลกระทบเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ประมาณสี่ห้าวันแล้วค่ะ
เหรอ
ก็ก็เป็นอาทิตย์อะหนูคิดว่าเป็นจะเป็นคลองตันมากกว่าเพราะว่าคลองมันไม่ได้ลอกมาหลายปีแล้วไงมันเป็นทั้งน้ำฝนแล้วก็น้ำดูดอะค่ะ แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าผลกระทบว่าทางที่ว่าอยู่เหนือเราอะเขาจะปล่อยน้ำลงมามั้งหรือเปล่าก็โทรแจ้งผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาก็วิ่งดูให้นะคะ แล้วก็หน่วยงานพวกอบตอะไรพวกเนี้ยเขาก็วิ่งดูให้อยู่
อืม
แต่มันเหมือนว่ามันไม่ได้ดูทั่วถึงยันปลายเหตุอะว่ามันจุดไหนที่ว่าน้ำสูงน้ำต่ำของพื้นที่อะค่ะ
อืม
ก็แล้วแต่ว่าจะมีหน่วยงานที่ว่าตรงไหนที่จะมาช่วยตรงหมู่หมู่ตรงเนี้ยหมู่สิบเอ็ดได้อะค่ะ
อืม
เพราะว่ามันก็เดือดร้อนกันจริงๆ
ล่าสุดนะครับทางอำเภอบางแพอบต.วัดแก้วและกรมชลประทานลงพื้นที่ตรวจสอบสาเหตุพบว่าประตูน้ำดอนคลังเขตดำเนินสะดวกเปิดไว้เพียงนิดเดียวทำให้น้ำระบายไม่ทันซึ่งหลังจากเปิดประตูน้ำน้ำที่ท่วมขังบ้านเรือนชาวบ้านในพื้นที่ต้นน้ำเริ่มลดลงทางชลประทานได้แจ้งบอกว่าจะนำรถตักมาขุดร่องระบายน้ำพร้อมทั้งนำเครื่องสูบน้ำมาช่วยสูบน้ำนะครับนี่นะครับ อ่ะก็ได้รับการแก้ปัญหานะฮะ อย่าลืมนะครับช่องทางในการร้องทุกข์กับบรรจงส่งรายละเอียดข้อมูลที่จะร้องทุกข์นะครับมาทางเพจ Facebook บรรจงชงข่าวนะครับส่งมาทางกล่องข้อความหรือ inbox เข้ามา คลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้นะครับ